ปลานีโม่ค่ะโอ้ถ้าน้องทายถูกว่าเป็นตัวอะไร พี่ให้เลยเรื่องเลยห้ามแอบมองนะห้ามแอบมอง
อ่ะพี่ให้เลือกระหว่าง เอาBabythreeอีกตัวหนึ่งกับกอดพวกพี่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของSoomnyViviiCh ค่ะ กราบค่ะทุกคนวันนี้เป็นหนึ่งคืนก่อนงาน TGS นะคะ TGS 2024 และพี่ปางอะค่ะ ก็มีความคิดเด็ดๆ ว่าปีนี้เนี่ยพี่ปางเนี่ยอยากจะทำอะไรกับเพื่อนๆ หรือน้องๆ พี่ๆ ที่แบบว่าอยู่ในงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ปางก็เลยคิดว่า เอาละค่ะ วันนี้ คือคืนเนี้ยนะ พี่ปางอะจะทำกล่องปริศนาค่ะทุกคนนี่พี่ปางก็ได้มาเลยค่ะ เป็นกล่องสายรุ้งแบบอย่างนี้เลย อันนี้คือกล่องปริศนาของพี่ปางนะคะ ซึ่งพี่ปางจะนำกล่องปริศนาเนี้ยค่ะ ตัดตรงกลางตรงนี้ปุ๊บตัดเสร็จปุ๊บนะคะ พี่ปางก็จะทำให้มันเป็นล้วงได้ใช่ไหมพอล้วงได้เสร็จปุ๊บพี่ปางก็จะทำเป็นเกมนะคะกะว่าอยากจะเอาของไปแจก ก็เลยจะตั้งชื่อช่วงใหม่ของช่องนะคะ เป็นช่วงซุ้มแจกสุ่ม ติ๊ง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 เดี๋ยวเราเริ่มจากการตัดตรงกลางนี้ออกก่อนเลยนะทุกคนมาคะแนน คือมันใหญ่เท่าหน้าพี่เลยทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นขนาดที่พี่ปางอะว่ามือของใครก็ลงไปได้นะคะ แล้วพี่ปางอะก็จะป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะทุกคนทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ปางเดี๋ยวเขาก็แอบมองหรอกไม่มีนะมองไม่ได้ เพราะว่าพี่ปางอะเตรียมอันนี้มาค่ะ นี่ เป็น เขาบอกว่ามันเคยเห็นป้าในแบบว่าไหแบบว่าตามบูธตามอะไรพวกเนี้ยที่เวลาเขาจุ่มมาลงไปอ่ะเขาจะมีแบบไอ้อันเนี้ยรองไว้ข้างหน้าก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ปางก็ต้องตัดให้มันแบบพอดีกล่องนะแล้วก็เดี๋ยวใส่รองไปข้างหน้าก่อนแล้วก็ติดกาวเลย แล้วก็ค่อยๆหั่นให้มันแบบเป็นรูลงไปเราทำให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวให้ดูตอนสำเร็จแล้วนะทุกคนเอาจริงๆก็ตั้งใจทำอยู่นะเพราะว่าหลายๆครั้งที่แบบว่าเปิดสุ่มมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนในช่วงสุมเปิดสุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องๆหลายคนก็จะมาเมนว่าแบบขอได้ไหมขอตัวนั้นได้ไหมขอตัวนี้ได้ไหม เราอะให้ทุกคนไม่ได้แต่เราอะทำช่วงใหม่ขึ้นมาเพื่อให้ได้ <laughs> คือก็อยากลองทำไงเห็นแบบว่าเคยดูปะสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ ชื่อมากินกล่องแก้วค่ะอย่างเงี้ยอุ้ยอยากเป็นมากอะคือเคยคิดว่าอยากจะเป็นคนโดนสัมภาษณ์แต่ในเมื่อเราเป็นคนโดนสัมภาษณ์ไม่ได้เราก็เป็นคนสัมภาษณ์ไปเลยค่ะจบๆง่ายๆเห็นปะ เราก็เป็นได้ เราก็เป็นได้นะเว้ย ฉะนั้น คลิปแรกของพี่ปางจะที่งาน TGS ค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูนะคะกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ปางกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนกล่องเสร็จแล้วกันเลยค่ะ
A few moments later.
นี่ค่ะเสร็จแล้ว แค่นี้นะคะก็จะแบบคำได้โดยที่เขาจะไม่เห็นด้านในและพี่ปางก็ตั้งใจทำมากๆดูสิมันติดมือฉันเลย ตื่นเต้น จะได้เป็นแบบน้องๆที่สยามแล้วอะจะได้เป็นแบบพิธีกรที่สยามอะ ชื่ออะไรครับอยู่ชั้นอะไรครับติดตามช่องพี่หรือยังครับถ้าติดตามช่องพี่แล้วรับไปเลยกล่องปริศนา ถ้ายังไม่ติดตามช่องพี่กดติดตามก่อนพี่ถึงจะให้เล่น ไม่มันได้อย่างนี้ ไปเจอกันวันงานเลยครับทุกคน
The next day.
และตอนนี้นะคะพี่วังก็เจอน้องผู้โชคดีหนึ่งคนค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ตาต้าค่ะ
น้องตาต้านะคะน้องตาต้ารู้จัก Babythree ไหมคะอยากได้ไหมคะ
ชอบไหม
ได้นะวันนี้พี่มีเกมให้เล่นให้น้องตาต้าเนี่ยล้วงเข้าไปในกล่องปริศนาของพี่ปางแล้วถ้าเกิดว่าน้องตาต้าทายถูกว่าในนี้เป็นตัวอะไรพี่ปางให้เลยเอาไหมคะ ถ้าพร้อม
แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นซีรีส์ของ
สัตว์ทะเลนะเป็นสัตว์ทะเลนะ
สัตว์ทะเล อ่ะ ทายก่อน
เอาไหม ล้วงเลยค่ะ ล้วงเลยห้ามแอบมองนะห้ามแอบมองรู้สึกยังไง
ทายสิ ติ๊กตอกติ๊กตอก
มีอะไรอยู่ข้างในน้องตาต้า
มีเขา
เฮ้ยมีเขา
อุ้ย
เราต้าทายว่าเป็นตัว
ม้าน้ำ
ให้อีกรอบนึงเป็นตัวมีกล้ามด้วยปูเก่งมากเลย
ปู
ใช่หรือเปล่าเอาขึ้นมาดูสิ
ใช่หรือเปล่าอะไร
1 2 3
อุ้ยปูทายถูกด้วย เอารับไปเลยหยิบเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องตาตาค่ะคือพี่ปังแค่อยากแจกพี่ปังแค่อยากทำรายการแบบนี้เฉยๆขอบคุณนะคะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในงาน TGS แล้วนะทุกคนแล้วพี่ปังก็มาพร้อมกับนี่กล่องปริศนาค่ะเดี๋ยวเรามาถามน้องๆก่อนนะว่าน้องๆชื่ออะไรกันชื่ออะไรคะ
ชื่อเมกาค่ะ
น้ำหนึ่งค่ะ
นีโอครับ
น้องๆกดติดตามพี่ปังไว้อยู่หรือเปล่าคะ
กดค่ะ กดค่ะ
ปังมากและน้องๆกดติดตามพี่ปังจริงนะคะงั้นวันนี้พี่ปังจะให้น้องๆนะคะเล่นเกมกล่องปริศนาของพี่ปังน้องๆมีเวลา5วินาทีในการล้วงนะแล้วก็ทายว่าข้างในกล่องเป็นตัวอะไรพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ1 2 3 5 4 3 2 1
ปานีโมค่ะ
เฮ้ยอย่ายกของพี่ขึ้นมานะ คิดว่าตัวอะไรคะ
ฉลามค่ะ
เขาเหมือนมีลงอาคมในมืออ่ะ5วินะ1 2 3 4 5
เอาไว้เอา
แล้วหนูคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ
ลูกเจี๊ยบไหม
เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ ว่าในกล่องนี้เป็นตัวอะไรนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะเฉลยแล้วนะทุกคนเตรียมตัวนะพี่ฝากก่อน นี่เลย อึ่งไข่ นี่เป็นปลาบ๊อบปลาบ๊อบอ่ะพี่ให้แล้วกันเป็นรางวัลปลอบใจแบ่งกัน3คน ทุกคนคะคือพี่กิตอ่ะเขาเปิด Babythree สัตว์ทะเลใช่ไหมแล้วเขาอ่ะไม่ได้ตัวหนึ่งก็คือตัวปลาหมึกเดี๋ยวพี่ปังจะทำเป็นว่าพี่ปังอ่ะมีกล่องปริศนามาให้เขาเล่นแต่จริงๆเนี่ยในนี้มีปลาหมึกนะ พี่กิตพร้อมแล้ว สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
จิตครับ
ติดตามช่องของSoomnyViviiCh อยู่หรือเปล่าครับ
ให้ดูไหมครับ
ขอดูหลักฐานด้วยครับ
ทักทายครับ แป๊บหนึ่งครับ
น้องกิตติดตามอยู่จริงๆอ่ะ
กดกระดิ่งด้วยครับกดกระดิ่งด้วยครับ
อุ้ยกดกระดิ่งด้วยงั้นวันนี้เนี่ยน้องกิตพร้อมที่จะเล่นเกมกล่องปริศนาของพี่ปางหรือยังคะ
พร้อมครับมีอะไรครับข้างในนี้
ในนี้นะจะมี Babythree อยู่ถ้าน้องกิตคำแล้วรู้นะว่าเป็นตัวไหนเอาไปเลย
โอ้มีมีตั้งหลายเวอร์ชัน
ใบให้ว่าเป็นเวอร์ชันสัตว์ทะเล
โอ้เวอร์ชันสัตว์ทะเล
ใช่ ให้5 วินะ1 2 3เป็นไงรู้สึกยังไงคำได้อะไรมั่ง
ทำได้
คำเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฉลาม
เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ
คำตอบท้าย
ถ้าอย่างนั้นเราจะดึงขึ้นมาเลยนะคะ1 2มาเลยค่ะ
ปลาหมึก
ผิดนะคะ ตอบผิดค่ะอดได้เลย
อยากได้ปลาหมึก
ว้าแย่จัง
ไม่รู้ ปลาหมึก
หนูให้
โอ้ขอบคุณครับ
หนูเห็นว่าพี่กิตอยากได้ตัวนี้หนูก็เลยเอามาให้แต่ว่าพี่กิตอ่ะหนูไม่คิดว่าพี่กิตจะไม่มีเซนส์ในการทายขนาดนี้
ก็คำมาอย่างนี้ หัวแหลมมาอย่างนี้
แล้วทำไมพี่ไม่คำให้มันทั่ว
ๆคำมาแหลมอย่างนี้พี่ก็นึกเอ้าฉลามแน่เลยแหลม
ๆไปหนูไปให้คนอื่นต่อดีกว่าไปแล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะเจอแบบว่าเป็น Exclusive คนนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อ
สวัสดีค่ะอยากชื่ออะไรคะ
ชื่อได
ชื่อไหน
ชื่อได
ไหนเดอายุกี่ขวบแล้วคะ
2 ขวบครับ
2 ขวบนะคะ น้องไดติดตามพี่อยู่ไหมคะ
ไม่ติดตาม
อ่ะ ไปต่อเลยค่ะน้องไดไม่ติดตาม เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะเราก็เริ่มแจกไปได้ประมาณนึงแล้วสำหรับ
ประมาณแสนอัน
ประมาณแสนอันนะเอาจริงๆนะพี่ยังใหม่กับกล่องปริศนามากต้องขออนุญาตถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเอ้ยพี่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องกฎของกล่องปริศนาเลย นี่เป็น EP แรกของสุ่มแจกสุ่มนะคะ มี
เอามีรายการใหม่แล้วเหรอตอนนี้
ใช่ค่ะแล้วก็มีไมค์ของตัวเองด้วยค่ะอันนี้คือไมค์พิธีกรนะคะ
อ๋อโอเคค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแจกกันให้หมดตัวไปเลยนะคะ
ไม่อันนี้เอามาแค่ซีรีส์เดียวนะคะเป็นซีรีส์ของสัตว์ทะเลแล้วก็เดี๋ยวต้องหาผู้โชคดีเพิ่มจากข้างบน
ถ้าใครอยากเห็นพี่ปางแบบว่าทำคลิปแบบนี้อีกอยากได้กล่องสุ่มอะไรหรือแพงขนาดไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะแจกให้หมดตัวเราเอามาเท่าไหร่นะคะวันนี้เราจะแจกทั้งหมดนะคะแต่เราจะไม่เอาของกลับบ้านเลยแม้กระทั่งที่ห้อยกระเป๋าพี่ปางด้วย
เดี๋ยวพี่ปางนะคะจะต้องหาเหยื่อรายต่อไปนะ
คนนี้
โทษค่ะ
เอา
น้องชื่ออะไรคะ
เอาใกล้ตัวเชีย
ชื่อแป้งค่ะ กดติดตามพี่ไว้หรือเปล่าคะ
พี่ปาง
พี่ปางนี่ชื่อว่าจุ๊บแจงหรือเปล่าคะ Channel
ผ่านให้ค่ะ
ผ่านเลยผ่านเลย
ไปเลยค่ะ
นี่เป็นกล่องปริศนานะทุกคนมีเวลาล้วง 5 วินาทีเท่านั้น 1 2 3 4 5 Babythree สัตว์ทะเลตัวนั้นคือ
ปลา anglerfish เฮ้ย
เฮ้ย
แสดงว่าเขาจับโดนตรงเขาตรงหงอนน้อง
แต่เราก็ยังไม่ให้เขาอยู่ดีเพราะว่าเราจะไปแจกคนอื่นค่ะ
ดูว่ามันใช่หรือเปล่า
โอ้ยทำลายกล่อง
กระจอกกระจอกมาก
ไปหาเหยื่อดีกว่าทุกคนไป
ลุย
ชื่อบีทค่ะ ชื่อเกรซค่ะ
ในนี้มีสัตว์ทะเลอยู่ ถ้าน้องทายถูกว่าเป็นตัวอะไร พี่ให้เลย
อันนี้ไม่ยากนี่บอกเลยไม่ยากนะคะ เพราะว่าในนี้เราแบบเรารู้คำตอบแล้ว แต่ว่าถ้าคำถูกจุดนะรู้เลย
อ่ะ
เราถามก่อนว่าเป็นตัวอะไร
หอยนางรมนะคะ
หอยนางรมเป็นคำตอบ
อีกอย่างหนึ่งเราให้คำใบ้อีกอย่างหนึ่ง
อะไรเหรอ
มันอยู่ลึกมาก
มันอยู่ลึก เป็นสัตว์ลึก
อะไรอ่ะปลาปิรันย่าไม่ใช่ ที่มันมีห้อยไฟลงมา
แองอะไร
ปลาแองกัส
Angry Bird หรือเปล่า
อะไรวะ Angelfish หรือเปล่า
เฮ้ย
แอนก็เป็นคำ
คำตอบสุดท้ายหรือเปล่า
สุดท้ายเลย
งั้นเรามาดูเฉลยกันนะคะสำหรับปลาที่น้องคำได้ก็คือปลา ชะแดง Anglerfish
คือน้องอะจับถูกเพราะว่าน้องเห็นจะงอยใช่ไหม
แต่พี่มี anglerfish มาตัวเดียวอ่ะหนูเอาไปหั่นแบ่งกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อดิวค่ะ
แล้วน้องดิวรู้จัก Babythree ไหมคะ
พอรู้จักอยู่ค่ะ
แต่น้องดิวรู้จักพี่ไหมคะ น้องดิวกดติดตามพี่ก่อนได้ไหมคะแล้ว สมมุติว่าน้องกดติดตามพี่แล้วเนี่ยพี่ก็จะให้เล่นเกมนะกดยัง
เดี๋ยว
กดแล้วเดี๋ยวจบอันนี้น้องไปกดเลยน้องบอก
พี่ขอคำเดียว หนูพูดว่ารู้จักค่ะ พี่ฟาง เอาไปหนึ่งสองสามอ่ะ
รู้จักค่ะพี่ปาง
มาในงานนี้ก็มีคนรู้จักแล้วด้วย พี่เนี่ยจะให้น้องล้วงมือเข้าไปในกล่องนี้ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่แบบของนะ มันมี
แต่ว่า
มีอะไรพวกนี้ด้วย
ต้องระวัง
ใช่
เพราะว่ากล่องนี้ใครล้วงเข้าไปดึงมือออกทุกคน
จริง และถ้าเกิดว่าภายใน 10 วิเนี่ยหนูทายได้ว่า Babythree ที่อยู่ในเนี้ยเป็นตัวอะไร พี่ให้หนูไปเลย พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3ล้วงเลยค่ะ 5 6
เป็นสัตว์ทะเลเหรอ
เป็นสัตว์ทะเล 9 10
แปลกๆไหมตัวแปลกๆไหม
แปลก
ตัวแปลก
อ่ะลองเดาไหม
ๆอ่า
อ่ะลองเดามา
ไอ
หนูเดาว่ามันคือตัวอะไรคะ
พี่ปามันชื่ออะไรวะ เอาเป็นปูเอ้ยปูหรือกุ้งก็ได้
เอา choice ไหมพี่มี choice ให้
ก็ได้ครับ
เอางี้บอกใบ้นิดนึงดีกว่าเป็นสัตว์ทะเลสัตว์ทะเลอะไรมีปีก
ปลาบินมั้ง
โอ้
ปลากระเบนเหรอคะ
แน่ใจหรือเปล่า
อะไรนะคะ
ปลากระเบนเหรอคะ
เฮ้ยน้องยังไม่ต้องการ choice เลยอ่ะคือเป็นคำตอบสุดท้ายไหม
อ่า
คำตอบสุดท้ายคือ มั่นใจเลยลูกตอบออกมา
ปลากระเบน
เรามาดูเฉลยกันค่ะและเฉลยก็คือ
ค่ะ
เฮ้ยปลากระเบน
ถูก เฮ้ยน้องตื่นเต้นมากน้องยังไม่มั่นใจว่าตัวเองถูกเลยอ่ะ
เก่งอ่ะทายถูกได้ไงอ่ะรับไปเลยค่ะและนี่ก็คือเป็นวิธีปลากระเบนนะคะ
และในตอนนี้นะคะเราก็เจอบุคคลปริศนาอีกคนหนึ่ง
ไอ้ไม่เด็กผู้ชายด้วยอ่ะ
เฮ้ยผู้ชายคนนี้หล่อหรือเปล่านะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก่อน เด็กชายอิ๋ว
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะเด็กชายอิ๋ว
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะอุ้ยเราต้องไม่ลงชื่อเราต้อง
เดี๋ยวก่อนอะไร
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ไม่ลงชื่อ ชื่ออะไรคะ
อะไรครับ ชื่อ อิ๋วครับผมอะไรครับเนี่ย
ได้เอามาด้วยค่ะชื่ออิ๋ว
ถือเองค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยจะถอยไปไหนอะพี่
เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย
ติดตามช่อง SoomnyViviiCh หรือเปล่าคะ
ผมติดตามแล้ว
อ่ะพี่อิ๋วหนูมีเกมกล่องปริศนามาให้พี่เล่น
ไม่ทำไมไม่เอาไปเล่นกับเด็กกันเนี่ย
คือพี่ ก็หาเด็กไปเจอแล้วอะก็เลยเอามาเล่นกับพี่แทน ก็คือพี่ทาย
แล้วต้องทำไงบ้าง
พี่รู้จัก Babythree ปะ
รู้จักนิดหน่อย
อ่ะ คำใบ้ก็คือซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ของสัตว์ทะเล
ใช่
ในสัตว์ทะเลมันจะมีแบบหลายอย่างมากเลยเราจะให้พี่ล้วงเข้าไปแล้วทายว่าในนี้คือตัวอะไร
ใช่ ตัวอะไร
อ่า
ถ้าพี่ทายถูกหนูไม่ให้หรอกหนูจะให้พี่ทายเฉยๆ
หรอกแค่ทายใช่ไหม
ให้ทาย
เป็นปลาเป็นสัตว์ทะเล
เป็นปลา
เป็นสัตว์ทะเลแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นตัวอะไร
อุ้ยมีหาง
เฮ้ยเฮ้ย
หมาแน่
เดี๋ยวก่อนหางเหมือนปลา มีครีบซ้ายครีบขวา
ให้อีก 3 วินะ3 2 1หมดเวลา
ฉลาม
เก่งอ่ะ
ใช่หรอ
ฉลาม
ใช่
ฮะรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่จริง
เอ้า
พี่โม
มัน ใช่ป่ะ
และตัวที่พี่อิ๋วทายก็คือ
เอ้ยจริงด้วยนี่ไง
จริงด้วยแต่ไม่ให้หรอกเพราะว่าผิวโตแล้ว
เอ้า
พี่ไม่ใช่เด็ก
ใช่
ทายถูกแต่ไม่ได้ของเหรอ
ใช่
คือไปเล่นไปเล่น
ไปเล่นกับคนอื่นต่อดีกว่า
ค่ะป่ะ
เอาคุณไป
ไม่รับครับ
และเราก็เหลือน้อยแล้วนะคะสำหรับของรางวัลของเรานะเราก็เจอผู้โชคดี2ท่านค่ะเดี๋ยวพี่ถามชื่อก่อนชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อใบตองค่ะ
กูปค่ะ
สกูปี้ดู
ก็คือกู๊
อ่ะพี่มีกิจกรรมให้เล่นแต่ก่อนอื่นหนูติดตามพี่อยู่ปะคะ
ติดตาม
ว้า
หนูดูพี่มา
คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร
พี่แจงพี่จะให้น้องๆเนี่ยล้วงมือเข้าไปข้างในนี้ แล้วก็ทายว่าของในเนี้ยเป็น Babythree รู้จัก Babythree ปะ Babythree สัตว์ทะเลตัวเนี้ยเป็นตัวอะไร
สัตว์ทะเล
ถ้าน้องทายถูกพี่ให้เลย
ระวังมันกัดนะมันดุ
จริงตัวนี้ดุมากเอาใครอยากเริ่มก่อนสกูบี้ดูเริ่มก่อน
อ่ะ ให้คำ
5 วินะ
ตัวปลาที่มันมีแบบ จะงอย
อ่ะนี่ปลาจะงอยไม่แน่ใจก่อนอ่ะพี่ให้เวลาต่อเลย199
โอ้โหอันนั้นก็นานเกิน
อ่ะ5 4 3
ปลาฉลามปะคะ
2 1อันนี้เก็บไว้ในใจอ่ะมั่นใจนะมั่นใจ
ไม่ค่อยแน่ใจค่ะ
ไม่ค่อยแน่ใจเอาคำตอบที่มั่นใจชัวร์ๆเลย
รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นฉลาม
อ่ะไปถามของหนูเป็น
ปลาที่มันมีจะงอยอ่ะหนูไม่รู้มันคืออะไร
Anglerfish
และคำตอบก็คือ
1 2 3
นี่ค่ะ อยากให้สกูบี้ดูได้ด้วยไหม ให้สกูบี้ดูกอดพี่แจงแน่นๆหนึ่งครั้งพี่ให้อีกตัวนึงเลย
หุ้ย
ยอมค่ะ
ยอม
อ่ะพี่ให้เลือกระหว่าง เอา Babythree อีกตัวหนึ่งกับกอดพวกพี่
กอดเลย
หุ้ย
นี่แหละเขาเรียกว่าทดสอบสังคม เอาไปวิธีตัวนึงมาพี่คือไม่เคยทำรายการแบบนี้มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกของการทำรายการแล้วก็มันจะยุกยิกแล้วยุกยิกมากเลย
ให้น้อง
อันนี้ค่ะ และนี่ก็คือปลาอะไรคะ
ปลากระเป้าเหรอ
เก่งมาก
เก่งเกินละ
กระเป้า
โอ้โห
นี่ค่ะ
สุดยอด
และนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ส่วนตัวของพี่ปางใครเจอทักได้ มาขอถ่ายรูปปุ๊บพี่ให้เลย
สรุปวันสุดท้ายหมดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีคนไม่ได้ไหมวันนี้
ไม่มีเพราะว่าถึงตอบผิดก็ให้อยู่ดี วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่แบบว่าพยายามตอบจนถูกได้นะ
เก่งมากค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากช่วงใหม่ของพี่ด้วยนะคะสำหรับสุ่มแจกสุ่มนะคะ ใครที่อยากจะให้พี่ปางไปแจกนะหรือพบเจอพี่ปางตามท้องถนนเงี้ยแล้วอยากได้ของฟรีจากพี่ปางก็ กดติดตามพี่ไว้นะคะ
หลังจากนี้จะมีรายการนี้อีกไหมคะ
มีค่ะ อาจจะมีเผยแพร่ไปทางแพลตฟอร์มแล้วก็ที่อื่นด้วยนะคะอาจจะมีใน TikTok ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาแล้วค่ะทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ